สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบวิชาสามัญคณิตศาสตร์ 1 สอบเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2559 คำถามข้อที่ 7 ถ้าผลการเรียนคณิตศาสตร์ของเด็กชายจ้อยเป็นดังตารางต่อไปนี้นะ คะแนนที่ได้นะจากคะแนนเต็มร้อยเกณฑ์การให้น้ำหนักในการคิดคะแนน การบ้าน ได้ 85 คะแนนนะคิดน้ำหนักเป็น 20% สอบกลางภาคได้ 65 จาก100นะ น้ำหนักเป็น 40% สอบปลายภาค ได้คะแนน 70 จาก100นะ น้ำหนักคิดเป็น 40% จำนวนเปอร์เซ็นต์ของผลการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเด็กชายจ้อยเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ตัวเลือก 1 68 ตัวเลือก 2 71 ตัวเลือก 3 74 ตัวเลือก 4 77 ตัวเลือก 5 80 โจทย์ข้อนี้นะเป็นการหาเปอร์เซ็นต์ผลการเรียนนะเป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนะ เนื่องจากนะ คะแนนทั้ง3นะรายการนี้นะการบ้านสอบกลางภาคสอบปลายภาค มีคะแนนเต็มเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องปรับค่าอะไรเพราะว่าฐานมาจากคะแนนเต็มเท่ากัน มาปรับค่าที่ค่าน้ำหนักนะ ให้ x 1เป็น 85 x 2เป็น 65 x 3เป็น 70 ค่าน้ำหนักของ x 1นะ 0.2 ค่าน้ำหนักของ x 2เป็น 0.4 ค่าน้ำหนักของ x 3เป็น 0.4 ผลรวมของน้ำหนักมีค่าเป็น 1 แล้ว นะเพราะฉะนั้นพอเรากำหนด x 1 x 2 x 3นะน้ำหนัก w1 w2 w3 แล้ว ก็มาหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก นะคำนวณแล้วได้เป็น 72 เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็เป็นตัวเลือก 2 พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ